สำหรับวันนี้ผมจะพาเกษตรกรมา ชมเครื่องสีข้าวขนาด กลางขนาดประหยัดและขนาดเล็กของ NP-Still นครสวรรค์นะครับ สำหรับโรงสีของเรานี้พัฒนาขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง นะโดยเราจะใส่ข้าวเข้าไป ในตะแกรงเพื่อทำความสะอาดข้าว นะครับ ครับ เราก็ปล่อยข้าวลงมา เพื่อทำความสะอาดข้าวก่อนเพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่ทำความสะอาดข้าวเนี่ย ฟางข้าวหรือว่าเม็ดหญ้าใหญ่ๆก็จะไปพร้อมกับข้าวสารด้วย นะฮะพอเรา ปล่อยข้าวเปลือก ลงมาในตะแกรงทำความสะอาดข้าว นะครับ พวก ฟางข้าว ฟางข้าวแล้วก็เศษหินเศษทรายก็จะไหลลงช่องนี้เข้าลงปี๊บ นะครับ ส่วนข้าวที่ทำความสะอาดแล้ว ก็ผ่านกระบวนการ ขัด ข้าวขาว นะครับโดยโรงสีเล็ก อัจฉริยะของเรานะครับ ประมาณใช้เวลาประมาณสิบนาทีข้าวหนึ่งกระสอบ ก็จะหมดไป นะฮะสีออกมาสวยมาก แล้วก็ จะไม่มีสิ่งเจือปนติดมาเลย ครับ นะฮะ พอข้าวลงมา ออกมาจากหัวขัด ก็จะมีตะแกรงเพื่อที่จะแยกเกรดข้าวสาร นะฮะเกรดข้าวสารเป็นสามเกรด ครับ เห็นว่าสีได้เร็วมากครับ สีได้เร็วมาก นะ จะมีข้าวสาร ตรงกลาง ตรงกลางนี่ก็เป็นข้าวสาร ที่คัด ได้อย่างสวยงาม ครับ ส่วน ด้านขวามือของผม ก็จะเป็นข้าวข้าวสีรวม นะฮะเราดูครับข้าวสีรวม ซึ่งก็ทานได้นะครับส่วนอีกด้านหนึ่งด้านซ้ายของผม ก็จะเป็นข้าวข้าวท่อน นะจะเห็นว่าข้าวปลายน้อยมากครับ ประสิทธิภาพของเครื่องสีข้าวนี้ มีประสิทธิภาพสูงมาก นะสามารถที่จะสีข้าวในครั้งเดียว นะปล่อยข้าวลงมา แล้วก็เข้าหัวขัด สี ลงได้เร็วมากครับ เห็นว่าลงได้เร็วมาก แล้วก็เอามาคัดแยกข้าวสารเป็นสามเกรดข้าวสาร นะฮะ เห็นว่าเร็วมากนะครับ จากนั้นลองดูข้าวครับ ลองดูข้าวที่ลงมาแล้ว จะเป็นตัวอย่างมากครับใส่กระสอบขายได้เลยครับ สำหรับแกลบ โรงสีขนาดนี้จะไม่มีแกลบเลยนะครับ เครื่องจะบด เอาแกลบให้กลายเป็นลำหมดเลยครับ ลำเราก็สามารถจะแยกได้ ถ้าลำหยาบก็จะลงกล่องนี้ฮะ ลำละเอียดก็จะลงที่โน่นครับ เนี่ยครับเครื่องสีข้าว รุ่นใหม่ระบบอัจฉริยะของ เอ็น พี เอ่อ NP-Still ของนครสวรรค์นะครับ สนใจ ติดต่อสอบถามได้นะครับราคาไม่แพง เอ่อตัวนี้ตัวใหญ่นี้ ราคาเพียงแค่ สามหมื่นแปดพัน เท่านั้นเอง ถ้าหากว่าเป็นตัวเล็กลงมาซึ่งมีตะแกรงคัดข้าวชุดนี้ด้วยนะครับจะเหลือราคาแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน เท่านั้นครับสนใจติดต่อได้นะครับ ขอบคุณมากครับ